สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่เพจ RuneStone ค่ะ
ค่ะ สวัสดีนะคะ เป็นเพจที่มีให้บูชาเครื่องรางสายขาวของแท้จากทางวัด 100% ทุกองค์ผ่านพิธีปลุกเสกจากทางวัดเรียบร้อยแล้วค่ะ
ค่ะ วันนี้ topic ของเราชื่อว่า
ของเก่าที่ติดตัวคุณมา
นะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ถือว่ามาฟังนิทานกันสนุกๆนะ วันนี้เราจะมีกองไพ่2กองนะคะ ให้เลือกเนาะ
ใช่
กองไพ่กองที่1นะคะ เครื่องรางคือ
กลับมาแล้วนะคะ ดวงตาพระศิวะ อันนี้รุ่นเก่ามากๆแล้วนะคะ อธิษฐานจิตปลุกเสกโดยครูบากฤษณะอินทวันโน ด้านหลังเป็นลายเซ็นครูบานะคะ แล้วก็ทาง partner บอกมาว่ารุ่นนี้ครูบาปั้น เขาเรียกว่าตั้งใจปั้นมวลสาร
ตั้งใจมากๆตั้งใจนะคะ
ด้วยตัวเองเลยที่กุฏิของท่านนะคะ
อ่าฮะ อ่าฮะ
เหลือน้อยแล้วมากๆ
ค่ะ
ที่ partner ก็เราไปเหมามาก็ที่เหลือก็จะเป็นองค์ที่ไม่สวยแล้ว
ใช่ค่ะ
หมดแล้วหมดเลยค่ะ
เราเลือกเครื่องรางเฉพาะองค์ที่พลังงานดีๆนะคะ
ใช่ ความสมบูรณ์ทุกอย่าง
พลังงานดีๆก็คือ 1 สวยงาม
ถูกต้อง
2 สมบูรณ์
ใช่
นะคะ หรือว่าถ้าเกิดว่ามันจะต้องมีอะไรมันก็คือนิดเดียวเท่านั้นอะนะคะ
ใช่
เพราะอย่างมันจำเป็นแล้วอะนะคะ แล้วก็พลังงานค่ะ ความรู้สึก
ถูกต้อง
ที่เรามีให้กับเครื่องราง มันเป็นความรู้สึกที่ดีที่เราแบบว่าเลือกคัดสรรมาอะไรประมาณนี้นะคะ
ใช่
อันนี้ก็คือพลังงานที่ดีๆนะคะ
ถูกต้อง
ความหมายของพวกเรา ส่วนกองไพ่กองที่2ค่ะ
อันนี้ก็งานเก่าเช่นกันนะคะ
อันนี้ก็สวยมาก
สาลิกานะ ด้านหลังเป็นพลอย
เป็นพลอยนะคะ
อธิษฐานจิตปลุกเสกโดยครูบากฤษณะอินทวันโนเช่นกัน
ส
ชมีพูอ่อนนะ
ออก อ่อนอ่อนอ่อนเลยนะคะ อ่อนมากๆเลยนะคะ
อันนี้ถ้าที่คัดมาถ้าจำไม่ผิดลายนี้เพชรติดหลังแบบนี้มีองค์เดียว
แค่ใช่ค่ะ
ใช่ อันนี้เป็นงานเก่าเช่นกันนะคะ หมดแล้วหมดเลย
ใช่ค่ะ แล้วเดี๋ยว CJ จะทำการเปิดไพ่นะคะ ในหัวข้อนี้นะ มา เดี๋ยวทีละกอง อย่างนี้นะคะ กองที่1นะคะ ขอเชิญบารมีของ
องค์พระศิวะ
ขอให้ไพ่ออกมาแม่นยำราวตาเห็นนะคะ เดี๋ยวCJ เปิดไพ่ให้คุณ5ใบนะคะ เดี๋ยวสับตั้งไว้ก่อนเลย
ใช่ เป็นพลังงานโดยรวมนะ
1 2 3 4 5 นะคะ ส่วนกองไพ่กองที่2จะเป็นนกสาริกานะคะ
ถูกต้อง
ขอให้ไพ่มาแม่นยำราวตาเห็นนะคะ อุ๊บอุ๊บอุ๊บ 5 ใบนะคะ ให้เห็นกันแบบว่า compare กันเลยนะคะเปรียบเทียบกันเลย
ใช่
3 4 5 นะคะ ให้เวลาเลือกนะคะ 5 ใบนะ
อืม
5 ใบ ตรงนี้
อืม
5 ใบนี้ อ่ะ เดี๋ยวไปรับชมกันต่อค่ะ สวัสดีนะคะ คนที่เลือกกองไพ่กองที่ 1 นะคะ เครื่องรางที่คุณเลือกก็คือ
ดวงตาพระศิวะนะคะรุ่น
สีนี้สวยมาก
ใช่ด้านหลังเป็นลายเซ็นครูบากฤษณะนะคะงานเก่ามากๆ
ไม่แน่ใจว่าถ้าเป็นดวงตารุ่นนี้นะคะสีนี้จะเหลือแค่สีเดียวหรือเปล่า
อืม ไม่มั่นใจเลยเขาบอกแค่ว่าถ้าไปแล้วถ้ามันหมดแล้วก็ต้องหมดเลยจริงๆ
ไม่มั่นใจนะคะ ใช่ค่ะ
เพราะทาง partner ก็ไม่มีแล้วเราคัด
อ่าฮะ
อันองค์ที่สวยๆและสมบูรณ์มาละ
อ่าฮะ ถูกต้องนะคะแล้วทีนี้เรามาดูกันไพ่5ใบที่อยู่ข้างหน้าคุณนี้นะคะ พร้อมที่จะเล่าเรื่องราวว่าคุณมีของเก่าอะไรติดตัวมานะคะ
อืม
ค่อนข้างแม่นยำราวกับอ่านใจกันมาเลยเนาะ เริ่มจากใบแรกนะคะ The Moon ของเก่าชิ้นแรกคืออะไรรู้ไหม
อะไร
คือสัญชาตญาณ
โอ
The Moon เนี่ยมันเป็นไพ่แห่งความที่เป็นสิ่งลี้ลับ
้ อืม
สิ่งที่มองไม่เห็น สิ่งที่คลุมเครือนะคะ แล้วคุณมีพลังงานที่แบบว่าค่อนข้าง เหมือนอยู่รายล้อมรอบตัวมากมายเลยทั้งคนที่รักพ่อแม่พี่น้องครูบาอาจารย์นะคะ
อืม
คนเก่าคนแก่คนเคยรู้จักคนเคยช่วยเหลือกันรายล้อมคุณไปหมดเลย หรือถ้าเกิดพูดกันในภาษาที่เข้าใจกันง่ายๆ คุณมีเทวดาและนางฟ้าคอยช่วยเหลืออยู่แบบหลายองค์
อืม
นะคะ ใบแรกทำไมถึงเป็นสัญชาตญาณก็เพราะว่าอะไรรู้ไหมคุณน่ะสังเกตไหมว่าเราจะมี sixth sense มักจะเป็นคนที่รู้อะไรก่อน เห็นอะไรก่อน รู้สึกอะไรก่อนเสมอๆเลย แม้จะไม่มีใครบอกก็ตามนะ บางทีมันเป็นสัญชาตญาณแบบเอ๊ะ หรือปิ๊งแวบอะไรประมาณเนี้ย
อืม
มันจะเป็นแนวอารมณ์ที่แบบว่ามันจะสัมผัสได้ว่ามันจะต้องทำอะไร อันนี้ควร อันนี้ไม่ควร คนนั้นคิดยังไงกับเรา
ใช่
คนนี้คิดยังไงกับเรา อะไรประมาณนี้นะคะ มันเป็นพลังเก่าในอดีตชาติของคุณที่คุณเคยฝึก เคยฝึกปรือกับครูบาอาจารย์ของคุณมา คุณเคยเป็นคนที่เรียกว่า อยู่ในสายเวทอะไรประมาณนั้นอะไม่แปลกใจเลยแต่ว่าทำไมชาตินี้คุณถึงจะต้องมาวนเวียนอยู่กับเรื่องสายมู
อืม
นะคะ บางคนก็เป็นหมอดูด้วยซ้ำไป
ใช่
ดูดวงให้ผู้อื่นช่วยเหลือผู้อื่นนะ เผยแพร่หลักธรรมคำสอนของ องค์สัมมาสัมพุทธเจ้าอะไรประมาณนี้
อืม
นะคะ คุณน่ะมักจะมองโลกด้วยหัวใจ นะคะ ความรู้สึกอะไรเงี้ยมักจะมาก่อนเสมอๆเลยอะไรอย่างเงี้ยเนาะส่วนใบที่2นะคะ The Magician มันคือพรสวรรค์พรสวรรค์ของความเป็นนักสร้าง คุณน่ะเกิดมาพร้อมกับมือสองมือที่มันสามารถที่จะเปลี่ยนสิ่งธรรมดาให้เป็นสิ่งที่พิเศษได้ คุณมีความรู้ความสามารถมากมายแม้ว่า สิ่งนั้นคุณไม่เคยศึกษามาก่อน นะคะ คุณแค่สนใจแล้วคุณก็มาทำเหมือนยกตัวอย่างเช่นว่ามาดูดวงอะไรประมาณนี้นะ คุณไม่จำเป็นต้องเรียนอะไรเยอะ บางทีไม่ทันได้เรียนแต่คุณก็สามารถที่จะรู้แล้วคุณจะบอกใครอะไรยังไง ก็ตามความรู้สึกของคุณอะนะคะคุณมักจะเป็นคุณอะ เรียกได้ง่ายว่าคุณเป็นคนที่คิดทุกอย่าง ในภาพที่คนอื่นเขามองไม่เห็น
อืม
มักจะเป็นอารมณ์ประมาณนี้เนาะซึ่งในอดีตชาตินะ คุณอาจจะเคยเป็นแบบเป็นพ่อมด
อืม
แม่มด
อืมอืมอืม
นะคะ เป็นผู้สร้างสิ่งใหม่หรือแม้กระทั่งผู้สื่อสาร
ใช่
กับ พลังงาน spiritual ต่างๆ และในชาตินี้จะบอกเลยนะ พลังงานนั้นอยู่ และยังคงตามคุณอยู่ในภพชาตินี้
อืม
แต่ เพียงแต่ว่าคราวนี้นะ เขาต้องการให้คุณสร้างสิ่งต่างๆเนี่ยด้วยความตั้งใจ เอาความสามารถที่คุณมีเนี่ยมาใช้ประโยชน์มาช่วยเหลือผู้คน มาช่วยเหล่าสรรพสัตว์ทั้งหลาย นะคะ ด้วยหัวใจที่แบบว่าบริสุทธิ์
อืม
คือช่วยคนด้วยความบริสุทธิ์ใจอะไรประมาณนี้ แล้วถ้าเกิดว่าคุณรู้ตัวว่าเอ้ยเรามีความสามารถตรงจุดนี้คุณสามารถช่วยคนได้
อืม
อารมณ์ประมาณนี้นะคะใบต่อมา The Hierophant ชิ้นที่3ที่ติดตัวคุณมาก็คือปัญญาและความเป็นครู
อื
คุณสามาร
ม
ถนะคะเป็นผู้ที่เรียนรู้อะไรแล้วแบบมันเข้าลึกได้อะถ้าศึกษาธรรมะก็เข้าลึกถึงแบบปรัชญาได้เลยอะสามารถนำความรู้นั้นอะถ่ายทอดถึงสู่ผู้อื่นได้ เพราะว่าความที่แบบมันเป็นสิ่งเก่าๆที่คุณเคยแบบสะสมมา ซึ่งแบบบางทีคุณอาจจะเคยเป็นพราหมณ์ อย่างเงี้ยเคยเป็นครูบาอาจารย์คนอะไรอย่างนี้นะคะ สิ่งเหล่านั้นไม่ได้หายไปไหนเลย มันยังคง ตราตรึก ในหัวใจของคุณอย่างเหนียวแน่นมากๆนะคะ
อืม
คุณเข้าใจ หลักการของโลกใบนี้ นะคะคุณมีโครงสร้างทางความคิดที่เป็นระบบระเบียบ ซึ่งอาจจะเป็นมาซึ่งถ้าเกิด ขอย้อนกลับไปอีกนิดนึงนะ ในอดีตชาติคุณอาจจะเคยเป็นแบบนักบวช
อืม
เป็นครู อันนี้เพิ่มขึ้นนะ เป็นนักบวชด้วย
ใช่
เมื่อกี้บอกพราหมณ์แล้วใช่ไหม
ใช่
ก็แล้วก็เป็นครูบาอาจารย์
อืม
แล้วก็เป็นผู้ที่สอนธรรมะ อย่างเงี้ย
อืม
นะคะ ในชาตินี้คุณก็จะมีไอ้พวกเนี้ยตามมา แล้วคุณก็มักจะอยู่ในสายแบบสายปฏิบัติธรรม จะเจอกลุ่มเพื่อน เจอกลุ่มรุ่นพี่อะไรอย่างเงี้ย
อืม
สายเดียวกันเสมอๆ จิตวิญญาณของคุณมันยังคงจำสิ่งนั้นได้นะแล้วก็คุณจะต้องมีหน้าที่ส่งต่อความรู้ต่างๆสู่คนรุ่นหลังต่อไป
อืม
คุณไม่ได้เกิดมาเพื่อแข่งขันนะคะ แต่คุณเกิดมาเพื่อเป็นแสงสว่างส่องทางให้กับคนอื่นเขาเห็นทางของเขาเอง
อืม
นะ ส่วนต่อมา สิ่งที่ติดตัวคุณมานะคะสิ่งที่ติดตัวคุณมา สิ่งที่สี่ ก็คือ ผู้ให้
อื
ความสุข
ม
การเป็นคนที่มีหัวใจที่เป็นแบบหัวใจบริสุทธิ์ นะคะ คุณน่ะ เป็นคนที่สามารถสร้างความอบอุ่นให้กับผู้คนอื่นได้ นะที่ใดมีคุณที่นั่นมีสุข
อืม
นะแล้วก็ในอดีตอ่ะจะบอกว่าในอดีตเลยคุณอ่ะอาจจะเคยเป็นผู้นำของครอบครัว เป็นคนที่คอยฮีลลิ่งผู้อื่นด้วยความรัก รักษาคนอย่างเงี้ยด้วยหัวใจที่บริสุทธิ์ในชาตินี้ความอบอุ่นนั้นนะมันยังคง เปล่งประกายอยู่นะ และนั่นคือเหตุผลที่แบบว่าคุณไม่สามารถที่จะกลายเป็นคนเย็นชาได้ไม่สามารถอยู่เฉยๆไม่ช่วยคนได้ คุณน่ะคือผู้ที่ จะต้องส่งมอบความสุขช่วยเหลือผู้อื่นและคุณก็ได้รับสิ่งนั้นกลับคืนมาเช่นเดียวกันนะฮะ เป็นแสงสว่างเป็นเหมือนแบบเป็นคนมีสปอตไลท์ในตัวเองอะอยู่ที่ใดใครๆก็รู้จักเพราะว่าอะไรเพราะคนเหล่านั้นคือคนที่คุณเคยช่วยเหลือ
อืม อืม
เมื่อในอดีตชาติ นะคะ ไม่แปลกใจว่าทำไมคุณจะต้องเป็นคนมีชื่อเสียงมีผลงานที่ค่อนข้างโดดเด่นอะ ในภพชาตินี้ แล้วก็ ชิ้นสุดท้ายนะฮะพลังแห่งการให้แหละ
อื
เนี่ย6เหรียญ
ม
6เหรียญคุณมีธรรมชาติของความเป็นผู้ให้อยู่แล้วแล้วก็ผู้ที่ช่วยเหลือแม้ว่าบางครั้งอะ คุณอาจจะแบบว่า ไม่มีอะไรอะแต่มันก็ให้อะ
อืม
แม้ว่าเราก็แบบสุดๆแล้วอะแต่เราก็จะทนเป็นคนเย็นชาไม่ได้ไง
อืม
นะฮะในอดีตคุณอาจจะเคยเป็นผู้ที่ คอยคุ้มครองคนอื่นเป็นนักบุญ คนใจบุญนะคะในชาตินี้ จะบอกให้เลยนะว่าบุญกุศลในอดีตจะตอบแทนคุณมาโดยอะไรโดยให้คุณเป็นคนที่มั่งคั่ง นะคะแล้วเวลาที่มีปัญหาอะไรก็จะมีคนที่เข้ามาช่วยเหลือคุณเสมอๆเลยคุณจะไม่อยู่โดดเดี่ยวนะตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่
ไม่ไหลตรงไฟไม่ไหม้
อะไรประมาณนี้นะคะจะมีคนที่ดีๆเข้ามาอย่างไม่คาดคิดเลย ดังนั้นน่ะของเก่าที่ติดตัวของคุณน่ะมันไม่ใช่กรรม มันไม่ใช่กรรมนะคะแต่มันเป็นของขวัญทางจากจิตวิญญาณ
อืม
อย่างเงี้ยนะคะ จึงทำให้คุณในวันนี้เป็นคนที่ค่อนข้างเก่ง เป็นคนทั้งอ่อนมีความอ่อนโยนมีแววตาที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความใจบุญอะนะคะเป็นคน มาในรูปแบบ ใครๆก็เชื่อถือพูดอะไรใครก็ฟังอย่างเงี้ยมีหลักการ
อืม
นะฮะ ซึ่งบางทีนะ CJ อยากบอกเนี้ยคุณอาจจะยังไม่เข้าใจตัวเองทั้งหมด ก็เพราะว่าคุณอาจจะยังไม่ถึงเวลาแต่เมื่อมันถึงเวลาแล้วคุณจะเข้าใจ ว่าคุณน่ะคือคนที่ค่อนข้างพิเศษ
อืม
พิเศษ อันดับต้นๆเลย สร้างสมบุญบารมีในอดีตชาติค่อนข้างมามากเลย นะคะดังนั้น คุณน่ะไม่ได้เริ่มจากศูนย์เรียกง่ายๆคือไม่ใช่คนไม่มีบุญ หรือมีบุญน้อย คุณน่ะเริ่มจาก บุญบารมีเริ่มจาก จิตวิญญาณที่มันแบบ มีแต่การให้อะที่สะสมมาแสนยาวนานเลยนะคะ
อืม
อ่ะก็ขอบอกประมาณนี้ล่ะค่ะ
ค่ะก็จบแล้วนะสำหรับกองไพ่กองที่1นะคะขอฝากเพื่อนๆฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตาม Channel RuneStone ฝากกดแชร์กันนะคะแล้วขอขอบคุณสำหรับทุกๆการติดตามทุกๆกำลังใจแล้วก็ทุกๆคอมเมนต์เลยนะถ้าใครสนใจอยากบูชาเครื่องรางหรือว่าต้องการสอบถามข้อมูลทัก Inbox เพจ Facebook RuneStone ได้เลยนะมีแปะลิงก์เพจไว้ด้านล่างเรียบร้อยแล้วค่ะ
ค่ะ CJ และเพื่อนก็ขอลาแต่เพียงเท่านี้นะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่เลือกกองไพ่กองที่2นะคะเครื่องรางที่คุณเลือกก็คือ
นกสาลิกานะคะอันนี้งดงานเก่ามากๆแล้วนะอธิษฐานจิตปลุกเสกโดยครูบากฤษณะอินทวันโนนะคะถ้า
เป็นของ ใครคะ
จำไม่ผิดนะลายแบบนี้สีแบบนี้มีองค์เดียวเท่านั้น
มีอันนี้มีองค์เดียวแน่นอนค่ะเป็น
องค์เดียวหมดแล้วหมดเลยนะ
แน่นอนแน่นอนเพราะว่าเลือกเข้ากรอบแบบ
อืม
ตั้งใจนะคะ
ใช่ สามารถแบบเหน็บได้เลยนะ
ใช
หรื่อว่าจะห้อยกับ
ค่ะ
พุ่ม กรอบก็ได้
ใช่ค่ะตั้งไว้บนโต๊ะทำงานดูไปด้วยก็มีความสุขไปด้วยอะไรเงี้ย
ใช่
พกติดตัวก็เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราว่าอย่างน้อยๆเราก็มีแบบมีสิ่งมงคลอยู่กับตัวอะไรประมาณนั้นนะเวลาที่เรา
อืม ถูกต้อง
มีความสุขเวลาที่เรามีความเชื่อมั่นอะสังเกตไหมว่าทางแก้ของปัญหามันอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อมจริงๆอะนะแล้วก็การปัญหาต่างๆมันก็จะรู้สึกว่ามันสลายไปแบบโดยที่เราแบบใจยังเบาสบายอยู่
อืม ใช่ ถูกต้อง
ประมาณนี้มันไม่โดดเดี่ยวอะนะคะ
อืม
โอเคสำหรับคนที่เลือกกองไพ่กองที่2นะคะคุณมั่นใจแล้วว่าคุณเลือกกองนี้นะ
ใช่
ไพ่ที่คุณได้ก็จะมี6เหรียญมี6ถ้วยมี10ถ้วยมี5ดาบแล้วก็มี5ถ้วย
อืม
นะคะ จะบอกเลยนะว่าของเก่าที่ติดตัวคุณมาเนี่ยมันเป็นความทรงจำจากชาติก่อนที่ว่า ยังส่องแสงในชีวิตของคุณปัจจุบันนี้แบบว่าสว่างมากเลยเนาะนะคะเหนียวแน่นมากนะ
อืม
จะบอกเลยนะว่าเรื่องราวในไพ่นี้นะมันมีทั้งความอบอุ่นมีทั้งพลังงานที่มากมีมากกว่าที่คุณคิดอะนะคะ เรียกได้ว่าคุณเนี่ยนะเป็นดวงจิตที่ ดวงจิตเก่าที่ว่าเคยผ่าน อะไรมาค่อนข้าง มาก นะคะมันไม่ใช่ว่าแค่เคยสู้นะแต่มันมีการให้มีทั้งเรื่องของความรักแล้วก็การสูญเสียและเติบโตปะปนกันเต็มไปหมดเลยในนี้ พลังของคุณไม่ใช่พลังที่ธรรมดานะคะคนกล่องนี้นะคะ มันมีความทรงจำอะไรกลับมาเยอะมากอะโดยเฉพาะโดดเด่นเลยอะเรื่องความรัก แล้วก็การที่คุณรู้จัก ยกโทษให้ตัวเองแล้วหรือให้อภัยตัวเอง
ให้อภัยอืม
นะคะมาเริ่มจากเนี่ยนะของเก่าชิ้นแรกที่ติดตัวคุณมา6เหรียญใบแรกเลยมันเป็นพลังของการให้โดยที่คุณไม่หวังผลตอบแทนดังนั้นคุณก็ค่อนข้างเป็นคนที่แบบมีจิตใจของความเป็นผู้ให้เนาะอบอ้อมอารีในอดีตชาตินะคะจะขอเล่านิดหนึ่งว่าคุณคือผู้ให้อาจจะเป็นแบบเป็นนักบุญ ชอบทำทาน นะเวลามีงานบุญอะไรเงี้ยก็ออกโรงทานอย่างเงี้ยแล้วเวลาใครมาจะ ใครลำบากอะไรเงี้ยของเงินเนี่ยคุณก็มักจะให้อ่ะ ให้แบบว่ามันไม่ได้คิดว่าจะต้องได้ตอบแทนกลับคืนมามันมีหัวใจของความเป็นโพธิสัตว์อยู่ในตัวเองนะคะใครมีปัญหาอะไรคุณก็ช่วยเขาฮิลลิ่งเยียวยาจิตใจดูแลทุกอย่างนะคะคุณค่อนข้างมีหัวใจที่ค่อนข้างอ่อนโยนนะอ่อนโยนแล้วก็เข้าใจในเรื่องของความเจ็บปวดของผู้อื่นใครเป็นยังไงคุณเข้าใจหมดเลยอะไรเงี้ยแล้วก็คุณก็มักจะยื่นมือออกไปช่วยเหลือพวกเขาเสมอๆเลย ดังนั้นในชาตินี้นะพลังนั้นนะมันยังอยู่มันทำให้คุณมักจะดึงดูด ผู้คนเข้ามาหาคุณเรื่อยๆเรื่อยๆอะไรประมาณนี้แล้วก็
อืม
ด้วยความเป็นผู้ให้มันก็ยังมีคนที่เข้ามาช่วยคุณน่ะแต่ว่าเวลาที่คุณเดือดร้อนนะคุณก็มักจะไม่ลำบากเรียกได้ว่าได้ แบบนี้เลยนะก็มักจะไม่ลำบากมันมีทั้งการให้และการรับเนาะนะคะแล้วก็ อยากจะบอกอย่างหนึ่งนะคะด้วยความที่คุณติดนิสัยของการให้จนลืมอ่ะให้จนลืมตัวเองอ่ะคุณก็ต้องมาพิจารณาด้วยนะว่า สถานการณ์มันเป็นยังไงก็ต้องแบบว่าพิจารณาด้วยรักตัวเองก่อน
อืม ใช
อันดับแร่กนะคะแล้วถ้าเกิดว่าถ้าคุณเกิดปัญหาอะไรก็ตามนะจะบอกให้เลยว่าดวงนี้เป็นดวงของคนที่ ไม่ทุกข์นานหรอก มันก็มักจะมีอะไรให้คุณรอดพ้นในแต่ละวิกฤตอะ
อืม
แบบบางคนก็ฉิวเฉียดเลยนะคะ ต่อมา ชิ้นที่2 6ถ้วย 6ถ้วยเนี่ยมันเป็นความทรงจำจากอดีตชาตินะคะ คุณอ่ะเป็นคุณอ่ะมีจิตวิญญาณของความผูกพันที่ค่อนข้างแบบลึกซึ้งกับคนแล้วก็สถานที่ นะบางที บางครั้งบางคราวคุณอาจจะฝันถึงภาพที่คุณไม่เคยเห็นหรือว่าคุณรู้สึกคุ้นกับคนบางคนแม้ว่าจะเป็นการเจอกันครั้งแรก อย่างเงี้ย
อืม
เนาะมันไม่ใช่เรื่องที่บังเอิญเลยนะมันเป็นความทรงจำเก่าที่มันย้อนกลับคืนมาแล้วก็มีสัญญาเก่าๆที่คุณเคยทำกันไว้อะ ก็กลับคืนมากับบางคนก็เจอคนรักเก่าบางคนก็เจอครอบครัวเก่าบางคนก็แบบเอ้ย เขาไม่เคยรู้จักเราเลยแต่แบบอยู่กันไปอยู่กันมาคือเหมือนครอบครัวอะไรประมาณนั้นน่ะนะคะเขาก็ตามแล้วก็ตามติดกันมานั่นแหละนะถึงแม้จะเคยทะเลาะเบาะแว้งกันอะไรก็ตามแต่สุดท้ายมันก็เข้าใจกันได้อะมันก็ และก็มีบ้างนะเข้ามาในรูปแบบของการต่อสู้ แต่ว่าในอดีตชาติมันเคยผูกพันกันมาเพื่ออะไรเขาต้องการให้คุณ เรียนรู้ให้อภัยกันและกัน ให้มันล้างแค้นกันจนจบอะแล้วก็อโหสิกรรมดังนั้นถ้าเกิดว่าตอนนี้คุณมี
อืม อืม
เจ้ากรรมนายเวรมีคนที่แบบต่อสู้ไม่ชอบทำร้ายเราแย่งคนรักของเราหรือว่าคอยแบบกลั่นแกล้งเราอะไรอโหสิกรรมไปค่ะ
ใช่
เพราะเขาให้โอกาสคุณมาเพื่อที่จะ อโหสิกรรมซึ่งกันและกันแล้วคุณจะได้ไปต่อได้
อืม
นะคะไม่ว่าใครทำอะไรเราก็ตามนะจำไว้เลยว่ากรรมของเขาไม่ใช่กรรมเราเรา
อ๋อถูกต้อง
มีหน้าที่อย่างเดียวก็คือรู้ไป นะทุกข์ก็ให้รู้สุขก็ให้รู้อะไรประมาณนี้นะฮะ คุณน่ะมีหัวใจของคนที่มีรักที่ค่อนข้างจริงใจ และในชีวิตของคุณคุณมีมิตรแท้อยู่แล้วคุณมีครอบครัวที่รักคุณอย่างแน่นอนนะฮะ ของเก่าที่ติดมา บางส่วนมันก็จะเป็นหัวใจที่จดจำความรัก มากกว่าความเจ็บปวด นะคะ คุณ ดังนั้นนะหน้าที่ของคุณตอนนี้ก็คือการ เยียวยาความสัมพันธ์ที่มันค้างคาในอดีตซึ่งอย่างที่บอกไปว่าอาจจะมาเพื่อให้อภัยกันคนที่เป็นศัตรูคุณอะชาติที่แล้วเขาอาจจะเคยเป็นครอบครัวเราก็ได้แล้วก็คิดแบบนี้
ใช่
นะคะมันจะได้มันจะได้แบบอย่างน้อยอโหสิกรรมไปแล้วนะอภัยกันอภัยทั้งตัวคุณและตัวเขาอะคุณก็ใจสบาย
อืม
และมันจะได้เดินทางไปต่อได้
อืม
นะคะส่วนใบต่อมานะคะใบที่3เนาะชิ้นที่3ก็คือ10ถ้วยมันเป็นพลังของบ้านและเป็นพลังของความสุขที่มันแท้จริงความสุขของคุณจริงๆความสมบูรณ์แบบของคุณนะคะในหลายภพหลายชาติเลยนะ คุณน่ะ เคยมีครอบครัวที่อบอุ่น เคยสร้างชีวิตที่เต็มไปด้วยความรักและคุณก็รู้จักความสุขอย่างแท้จริงนะ มันไม่ใช่มาจาก การที่แบบ ซื้อของให้กันนู่นนี่แต่มันเป็นความรักที่แบบมันมาจากใจอะนะมันคือการได้รักแล้วก็การถูกรักอะไรประมาณเนี้ย ของเก่านะ ที่จะติดตัวคุณมาเมื่อในอดีตคุณสร้างแบบนั้นมาใช่ไหมในชาตินี้สิ่งที่คุณจะได้แล้วก็คือ คุณจะมี บ้าน ที่มีแต่พลังงานบวกๆมีแต่คนที่รักคุณคุณจะเจอครอบครัวที่แท้จริงของคุณคุณจะเจอคู่แท้ของคุณอย่างแน่นอน
อืม
นะคะแต่ก่อนตอนแรกอาจจะเจอคู่เวรคู่กรรมก่อน
อ่า
เจอคนคิดไม่ดีก่อนเจออะไรก็ว่ากันไปแต่สุดท้ายท้ายสุดอะนะ สิ่งนี้จะมาปรากฏในชีวิตของคุณนะคะ โอเค แล้วเมื่อคุณเจอคุณต้องรักษา เขาไว้คุณต้องรักษาครอบครัวคุณต้องแบบว่ามีการ take care take care เอาใจใส่กันและกันอย่าลืมเลือนกันไป
ใช่
นะสร้างแก้ตัวใหม่ แก้ตัวใหม่อะไรอันในอดีตที่มันแบบเคยผิดหวังเคยทะเลาะจบไป เอาใหม่นะคะเริ่มต้นตั้งแต่วันนี้เลยสร้างความรัก ให้กับตัวเองและคนรอบข้าง นะแล้วก็ใบที่4นะคะของเก่าอะไรที่ติดตัวคุณมา โอ้จะบอกเลยนะว่า ในชาติชาติหนึ่งเนี่ยขอเล่านิดนึงนะคุณเคยเกิดเป็นนักรบแหละ
อืม
แล้วก็เคยผ่านสงครามหรือว่าความขัดแย้งใหญ่มา แล้วคุณต้องเลือก ระหว่าง ชัยชนะ หรือความถูกต้อง
โห
ประมาณนั้นอะนะคะคุณต้องเลือก แล้วคุณก็ต้องแบบคุณก็ค่อนข้างขัดแย้งในใจเนาะ ความถูกต้องมันก็ แต่ว่าทีมเรามันก็ต้องชนะสิ
ใช่
ดังนั้นไอ้พวกนี้แหละมันเลยติดตัวคุณมาทำให้ใจของคุณในวันนี้ มันเลยมีตรงนี้ไงก็คือกลัวที่จะเสีย
อืม
กลัวเสีย จนบางครั้งมันทำให้คุณไม่อยากสู้
อืม
ไม่อยากที่จะเผชิญหน้าแล้วก็ไม่อยากทะเลาะ
อืม
เนี่ยมันเป็นประมาณนี้แต่จะบอกเลยนะว่าในภพชาตินี้ ที่คุณได้มาเกิดนะคะ บทเรียนต่อไปนี้อยากจะให้คุณได้เรียนรู้ก็คือว่าชัยชนะที่แท้จริงอ่ะ มันคือการที่คุณ เลือกที่จะอยู่กับความจริงของตัวเองก็พอ ใจมันคิดอะไรก็ตามนั้นเลย
อืม
เนี่ย นะคะถ้าคุณรู้สึกว่าสิ่งเนี้ยมันผิดอ่ะ คุณก็เลือก คุณก็ต้องไม่ทำ
อืม
เหมือนประมาณว่า มันไม่ต้องพิสูจน์ ไม่ต้องอะไรแล้ว ไม่ต้องขัดแย้งอะไรเลย คุณรู้แล้วนี่ว่าในเมื่อ อดีตของคุณน่ะ คุณเคยทำผิดพลาดมา ฉะนั้นในชาตินี้เราก็ต้องเลือกในเส้นทางที่มันถูกต้องอ่ะ หลักเลยนะ ศีลธรรมจรรยา จบเลย
ใช่ จริง
ศีลธรรมจรรยาเลย แม้ว่าคนที่เขาคุณรักอ่ะ เขาจะบอกคุณว่ามันต้องอย่างนี้นะ เราต้องเอาผลประโยชน์เข้าตัวเองก่อนนั่นนี่ แต่ว่ามันผิดอ่ะ ผิดศีลธรรมจรรยา คุณไม่ต้องเลือกแล้ว
อืม
คุณไม่ต้องมานั่งแบบ กังวลหรือ confuse สับสนวุ่นวายอะไร ขอให้คุณเลือกที่จะสร้างบุญให้ตัวเองนะคะ
ใช่
นะ อย่าตกอยู่ใน พันธนาการพวกนั้นต่อ เนาะ
อืม
แล้ว ของเก่า..ที่ติดตามคุณมาใบสุดท้ายคือ 5 ถ้วย
อืม
นะ ในชาติชาติหนึ่งแล้วกันนะคะ คุณก็เคยสูญเสียสิ่งสำคัญไป ซึ่งอาจจะเป็นในเรื่องคนรัก ครอบครัวหรือบ้าน และจะบอกว่าความเศร้านั้นมันยังติดตัวคุณมา ในทางจิตวิญญาณ
อืม
บางทีนะก็เคยไหมว่า เฮ้ย ทำไมเรายังรู้สึกเศร้า ทำไมเรารู้สึกว่าเรายังขาด
อืม อืม
ซึ่ง ไอการสูญเสียเมื่อในอดีตนั่นแหละ มันเลยทำให้คุณน่ะเกิดความกลัวการสูญเสียในชาตินี้
อืม
บางทีเราไปยึดมั่นถือมั่นในอดีตชาติมากเกินไปไง ชาตินี้มันก็มาเป็นพันธนาการให้กับเรา ทำให้เราสุขก็สุขไม่สุด
ใช
อย่างเงี้ย่นะคะ ปล่อยวางอะไรไม่ได้เลย ดังนั้น เหมือนครูบาอาจารย์คุณจะมาสื่อบอก CJ นะคะ ว่าคุณต้องปล่อยวางให้ได้นะ คนที่เรารักอะวันหนึ่งเขาก็จากเราไป
อืม
สมบัติพระสถานอะไรเอาไปก็ไม่ได้
ใช่
คุณต้องสร้างสมบุญบารมี อย่าไปกลัวสูญเสียมันไป อย่าไปพยายามโปรเทคปกป้อง แบบ เหนี่ยวรั้งมันไว้จนมันกลายเป็นพันธนาการ เป็นบ่วงทำให้คุณไปสู่อิสรภาพไม่ได้
อืมจริง
อย่างเงี้ยนะคะ ไพ่ใบนี้เขาบอกว่าคุณจะต้อง ทิ้งสิ่งที่มันถ่วงคุณไว้ นะคะ อะไรที่มันเป็นอดีตอ่ะ ก็ปล่อยมันไปแล้วเริ่มต้นใหม่
อืม ใช่
อารมณ์ประมาณเนี้ย เหมือนเขาอยากให้มาบอกประมาณเนี้ยนะคะ ดังนั้น คุณต้องรู้จักการให้อภัย แล้วก็การเริ่มต้นใหม่
อืม อืม
นะคะ มันก็จะทำให้ อนาคตภายภาคหน้าของคุณมันงดงาม มันจะงดงามจากภายในของคุณก่อนแหละ คุณจะมีความสุขก่อนแหละ
จริง อืม
นะคะเรื่องอะไรมันอนาคตมันยังไม่เกิดแต่ตอนนี้คุณมีความสุขแล้ว
อืม
คุณจบแล้ว คุณไม่ยึดมันละ เนาะมันไอ้อะไรที่มันหนักๆไว้ปล่อยมันไป นะคะ เนาะคุณ เกิดมาเพื่อปลดล็อก ของเก่า
ใช่
นะคะที่คุณเคยสร้างไว้ นะแล้วก็ ทำจิตใจให้เบิกบานเข้าไว้นะเพราะว่าดูแล้วว่ามันเหมือนกับในความรู้สึกของคุณข้างในมันเศร้า
อืม ถูกต้อง
มันเศร้าเศร้าบางคนก็รู้บางคนก็ไม่รู้หรอกว่าเศร้าเรื่องอะไร
จริง
นะคะ เริ่มจากการดูใจของตัวเองก่อน
อืม
นะ โอเคก็ ประมาณนี้อะค่ะ
ค่ะก็จบแล้วนะสำหรับกองไพ่กองที่2นะคะขอฝากเพื่อนๆฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตาม Channel RuneStone ฝากกดแชร์กันนะคะขอขอบคุณสำหรับทุกๆการติดตามทุกๆกำลังใจแล้วก็ทุกๆคอมเมนต์เลยนะถ้าใครสนใจอยากบูชาเครื่องรางหรือว่าต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมสามารถทัก Inbox เพจ Facebook RuneStone ได้เลยนะมีแปะลิงก์เพจไว้ด้านล่างเรียบร้อยแล้วค่ะ
ค่ะ CJ และเพื่อนก็ขอลาเพียงเท่านี้นะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ